สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC ที วี กันได้นะคะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง
สนับสนุนโดย ผงสีฟันสมุนไพรทงอี สรรพคุณใช้กับฟันขาวสะอาดทนทาน กลิ่นหอมชื่นใจ ปริทน การปวดฟัน รำมะนาด ฟันโยก ฟันคลอนบรรเทาได้ เพื่อฟันขาว ราคาพิเศษเพียง ขวดละ หนึ่งร้อย บาท สมุนไพรแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่าจัดส่งถึงหน้าบ้านท่านเพียง สี่สิบ บาท สั่งซื้อได้ที่โทร ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หก เจ็ด ห้า หนึ่ง สาม เจ็ด หก แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง สาม สอง ศูนย์
ยาสีฟันสมุนไพร ทงอี ดิฉันใช้ประจำค่ะ
ผู้ว่ายโสธร นำพสกนิกรทุกหมู่เหล่า น้อมรำลึกวาระสำคัญทางประวัติศาสตร์ หนึ่งร้อย ปี วันสวรรคตสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า และ หนึ่งร้อย ปี วันประสูติเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา ที่บริเวณหอประชุมจังหวัดยโสธร ศาลากลางจังหวัดยโสธร นายชาญชัย ศรศรีวิชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร เป็นประธานในพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะ และกล่าวน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตครบ หนึ่งร้อย ปี พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว และพิธีวางพานพุ่มดอกไม้ถวายสักการะ สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอ เจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา สิริโสภาพัณณวดี เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติครบ หนึ่งร้อย ปี โดยในเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร ประธานในพิธี พร้อมด้วยนางนันทพร ศรศรีวิชัย นายกเหล่ากาชาดและประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดยโสธร นายขันชัยทันทิมา รองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร นำคณะหัวหน้าส่วนราชการ ศาล ทหาร ตำรวจ เจ้าหน้าที่ และพสกนิกรชาวจังหวัดยโสธร ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ก่อนจะประกอบพิธีวางพวงมาลา เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ และพระรูปอย่างพร้อมเพรียงกัน เพื่อแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทิตา นายชาญชัย ศรศรีวิชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร ได้กล่าวน้อมรำลึกสดุดีพระเกียรติคุณใจความสำคัญว่า วันนี้ถือเป็นวาระสำคัญยิ่ง ที่เวียนมาบรรจบครบ หนึ่งร้อย ปี แห่งการสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ หก สมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า ผู้ทรงมีพระราชกรณียกิจนานับประการ ในการวางรากฐานความเจริญรุ่งเรืองให้แก่ประเทศไทย ทั้งการปลูกฝังอุดมการณ์รักชาติ การก่อตั้งเมืองดุสิตธานี เพื่อปูพื้นฐานระบอบประชาธิปไตย การก่อตั้งกองเสือป่า และกิจการลูกเสือไทย รวมถึงพระปรีชาสามารถด้านวรรณกรรม ที่ได้รับการยกย่องไปทั่วโลก พร้อมกันนี้ยังเป็นวาระมงคลครบ หนึ่งร้อย ปี วันประสูติของสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอ เจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา สิริโสภาพัณณวดี พระราชธิดาเพียงพระองค์เดียวในรัชกาลที่ หก ผู้ทรงเปรียบเสมือนดวงแก้วแห่งพระมงกุฎเกล้า ที่ทรงสืบสานพระราชปณิธานของพระบรมชนกนาถตลอดพระชนชีพ ทั้งในด้านกิจการลูกเสือ เนตรนารี การสาธารณสุข และการสังคมสงเคราะห์ สร้างคุณูปการแก่แผ่นดินไทยอย่างหาที่สุดมิได้ ในการนี้เหล่าพสกนิกรชาวจังหวัดยโสธร ขอน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ที่พระราชทานแก่ปวงชนชาวไทย และร่วมกันตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้อานุภาพแห่งพระบุญญาบารมีของทั้งสองพระองค์ ได้โปรดดลบันดาลให้ประเทศไทยและปวงประชาราษฎร์ประสบแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง และสวัสดิภาพตราบกาลนาน
ยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อย พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เริ่มชวนงานเกี่ยวกับการรักษาดินแดนของประเทศเป็นสำคัญของการปกครองแผนใหม่ในลักษณะการขึ้นภายในพระราชใจของการปกครองที่สำคัญเช่น การพระเกียรติคุณอยู่ในใจปวงชนชาวไทยตลอดไป สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีทรงเป็นพระราชธิดาเพียงพระองค์เดียว
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
สวยตั้งแต่ปลายนิ้ว คิ้วถึงขนตา
ผิวใสอย่างเป็นธรรมชาติ ผ่อนคลายทุกสัมผัสในทุกบริการ จองคิววันนี้แล้วคุณจะหลงรักตัวเองมากขึ้น ช่างเมย์ ศูนย์ แปด หก สาม แปด หนึ่ง สอง หก ศูนย์ หนึ่ง ครูจ๋า ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ